และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่เคยทำในประเทศออสเตรเลีย ก็คือการเดินป่า ใช่แล้วครับ คลิปนี้จะเป็นการเดินป่าครั้งแรกของพวกเราในประเทศออสเตรเลีย โดยการเดินป่าครั้งนี้มีทั้งความกลัว What? ความสนุก และความหิว แต่มันก็คือความทรงจำดีๆของพวกเราในการผจญภัยครั้งนี้ครับ และนี่คือการเดินป่าในสถานที่ที่มีชื่อว่า Moorabool Falls สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงจุดเริ่มเดินแล้วฮะ นี่เป็นการเดินป่าครั้งแรกของผมด้วยนะ เราจะใช้เวลาเดินเนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งไป 1 ชั่วโมงครึ่งกลับ เท่ากับว่า 3 ชั่วโมงวันนี้ และในการเดินทางวันนี้นะครับ นับตั้งแต่ออกจากบ้านเลยนะ ผมออกจากบ้านประมาณ9โมงกว่าๆและสถานีแรกที่เรา drop กันก็คือ Small Batch Cafe ซึ่งเราทานอาหารเช้ากันที่นั่นนะครับ ผมและเลเลียเนี่ยได้กาแฟคนละ 1 แก้ว กับครัวซองคนละ 1 อัน หลังจากที่เราเติมพลังกันเรียบร้อย ในที่สุดก็ได้เวลาออกเดินทางจริงๆสักที เดี๋ยววันนี้ผมเลือกใช้ทางด่วนอีกเช่นเคย เพราะว่า save เวลาได้ครับ และวิวชานเมืองก็จะได้ภาพประมาณว่ายุ่งๆนิดนึง หลังจากเดินทางประมาณ 40 นาที ผมได้แวะเติมน้ำมัน โดยการเติมน้ำมันในประเทศออสเตรเลียเนี่ยเราต้องบริการตัวเองนะครับ และมีที่เช็ดกระจกให้ฟรีด้วย พอเราเติมเสร็จอย่าลืมเดินเข้าไปจ่ายเงินนะครับ โอเค ออกรถกันอีกครั้ง โดยครั้งเนี้ยเราจะเริ่มเห็นวิวตามข้างทางมีความสงบมากขึ้น และอีกครั้งครับ จอดรถเติมพลังกันอีกเช่นเคยในจุด Service Center เพราะผมคิดว่าเดินป่า 3 ชั่วโมงเนี่ยเราต้องหิวแน่ๆเลย หลังจากนั้นออกรถอีกครั้ง ขับรถอีกประมาณ 40 นาที แล้วก็ถึงจุดหมายวูลาบู ที่ที่เราจะผจญภัยกันในวันนี้ครับ ตอนนี้เวลาเที่ยง 20 ผมกับเลเลียก็เตรียมเสบียงก่อนนะฮะ แล้วก็อ่านข้อความดีๆนะครับ ว่าเขาเนี่ยให้เดินไปทางไหน แล้วเราควรจะกลับมากี่โมง โอเค Are you ready? This is first time for you
In Australia.
in Australia. นี่เป็นครั้งแรกในการเดินป่าครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับในประเทศออสเตรเลีย 3 ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับ beginner อย่างเราๆนะครับ อย่างผมนะฮะ เดี๋ยวฝึกไปก่อนเนาะ ค่อยไล่ step ไปเรื่อยๆไปเราเริ่มเดินกันฮะ Let's go.
行ってきます。
いただきますไปตรงนี้เงียบมาก มีแค่ผมกับเดเลีย เมื่อกี้เจอสองคนนะฮะเดินกลับมาก็ถามทางเขาเป็นพลางๆแล้วล่ะ เผื่อมีอะไรหลงเราจะได้ มีข้อมูลบางอย่าง ด่านแรกที่มาเจอนะครับ น้ำตก นี่ปะเขาเรียกว่าน้ำตกหลอลาฟอแต่ทางเดินลงมาก็อันตรายนิดหนึ่ง เดี๋ยวให้เลเลียเราตรงนั้นก่อนเลเลียจังมาแต่โอเค มาแต่ เดี๋ยวผมเดินเข้ามาดูก่อนว่า เส้นทางมันไปได้ไหมหรือมันเป็นยังไง ได้แหละแต่ตอนขึ้นอาจจะลำบากนะผมว่า มุมนี้ก็สวย มุมนี้ก็สวยมากๆ มันมีทางเดินลงไปแต่ ตอนขึ้นน่าจะลำบากอะ ดูดิ เห็นไหมมันทางเดินลงไปชันมาก หรือว่าจะลองดูอะ ลองดูก็ไม่เสียหายนะ หรือว่าเราเดินข้ามไปฝั่งนั้นดีกว่า ผมว่า ตรงนี้เดี๋ยวเก็บ โอ้ย ตรงนี้สวยมากเลย ไปรับพี่เลียก่อน Come here. Just here I think. Yeah, come here. You're gonna see very very good shot. ตรงนี้เป็นจุดแรกนะครับที่เราหยุดพัก นี่ไหมเขาเรียกว่าลาลาฟอร์ ผมเจอน้ำตกตรงนู้นนะฮะที่เราเดินแวะเข้าไปเมื่อกี้ สวยมากเลย
So I think we come from different way.
Yes, we enter from different way. ที่จริงมันน่าจะมีทางเข้าอีกทางหนึ่ง ที่มันน่าจะง่ายกว่านี้
So, where? Here.
I think that's way. That's the sign. Let me go up there. นี่คือแค่จุดเริ่มต้นในการเดิน เริ่มหอบละ พกน้ำมา2ขวดไม่รู้ว่าจะพอไหม ก็น่าจะพอละ แล้วได้เรียแจงก็ พกเสบียงมาด้วย Snacks in your backpack.
Japanese snack about
รู้ไหม
banana ด้วย
กระเป๋าที่ได้เลียพายเนี่ยคือขนมหมดเลยนะ โอ้โห มุมนี้สวยจัง สวยมากเลย แล้วต้นไม้ส่วนมากตลอดทางเดินก็จะเป็นต้นไม้ยืนต้นอ่ะ คล้ายๆต้นยูคาลิปตัสบ้านเรา บางทีเราอาจจะเจอ โคอาล่าก็ได้นะ เพราะว่าตอนที่ไปดูโคอาล่าเนี่ย โคอาล่ามันอยู่ต้นยูคาลิปตัส เป็นอารมณ์แบบ ฉันเดินอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง ซึ่งฉันไม่รู้ว่าฉันอยู่ไหน ฉันเดินอยู่ในป่าในประเทศออสเตรเลีย
Come look.
แม่
There.
โอ้ที่เรียเห็นแคนการู Come here, come here. โอ้ I can see. โอ้ แคนการู แคนการู เขามองเราด้วยอ่ะทุกคน แล้วก็เด็กก็เด็ก เหมือนผีเลยอ่ะ และเส้นทางการเดินก็คล้ายๆเราเดิน อ้อมแอ่งน้ำที่อยู่ตรงกลาง บางจุดก็มี น้ำตก เดินไปเดินมาก็จะเจอจิงโจ้ด้วย เป็นการเดินแบบเดินป่าป่าป่าจริงๆอ่ะ เป็นป่าแบบ ป่ามันไม่คล้ายป่าบ้านเราอ่ะ มันเป็นป่าแห้งๆ มีแหล่งน้ำตรงกลาง มีต้นไม้รอบๆ มีนกบิน แล้วคนที่มาเดินเนี่ยก็ ไม่ได้มาเยอะเลยนะ เมื่อกี้ผมเจอแค่2คนเองที่ถามทาง ตอนนี้มี <laughs> ผมว่าตอนนี้ก็น่าจะมีแค่ผมกับเลเลียนี่แหละที่เดินอยู่ตอนนี้ จะแบบ unseen ที่คนไม่ค่อยมากันนะครับ
No, it's not. Or maybe.
ผมได้ยินเสียงน้ำตกที่ไหนสักแห่ง แต่ยังหาไม่เจอว่าเป็นที่ไหน เดินไปเรื่อยๆผมว่าน่าจะเจอ เป็น ที่จริงการเดินป่าเนี่ยที่ออสเตรเลียก็ ค่อนข้างที่จะ popular นะผมว่าขนาดเพื่อนผมเนี่ยเขาบอกว่าตอนเด็กๆเนี่ย พ่อแม่เขาพาไปเดินป่าเนี่ยบ่อยๆ ก็คือได้ให้ลูกเนี่ยได้สัมผัสกับธรรมชาติให้ได้รู้ว่า ออสเตรเลียไม่ได้มีแค่ในเมือง <laughs> ที่จริงเนี่ยผมออกมาจากในเมืองแค่1 ชั่วโมงกว่าๆเองนะ ก็คือเป็นป่าแล้วอะ ตามจริงเนี่ยในตามถ้าเราดูในแผนที่ออสเตรเลียเนี่ยผู้คนในออสเตรเลียส่วนมากก็จะอยู่กันตามขอบชายฝั่ง มากกว่าใกล้ๆทะเล ถ้าทุกคนดูจากเมืองเมลเบิร์นเมืองซิดนีย์ ควีนสแลนด์แคนเบอร์รา เนี่ยเมืองพวกนี้มันจะอยู่ติดทะเลหมดเลยใกล้ๆทะเลนะไม่ติดมาก ก็อาจจะมีส่วนสำคัญ เพราะว่า ผมได้ยินมาว่าใจกลางของประเทศออสเตรเลียเนี่ยอยู่ไม่ได้เพราะมันร้อน ในตอนนี้เดินมาแป๊บเดียวยังร้อนแล้วเนี่ย ขนาด อากาศแบบไม่ได้สูงมากนะครับ20 องศา ภาวนาว่าให้เจอจิงโจ้อีกใกล้ๆ แล้วเรียเนี่ย ตอนที่เขาอยู่ประเทศญี่ปุ่น วันหยุดผมถามว่าไปทำอะไรไปเดินป่า โอ้โห คุณครับ คุณทำงานแล้วคุณก็ไปเดินป่า เดินขึ้นเขา บางวันเนี่ยเดินไป10 ชั่วโมงก็มีนะ นักเดินตัวจริงเลย นี่เรียเวลาเดินที่ญี่ปุ่นเนี่ยเดินเร็วเร็ว แต่เวลา <laughs> รู้ตัวด้วยว่าเราพูดถึง แต่เวลาที่เดินที่ออสเตรเลียเนี่ย เดินช้ามาก
Oh, no.
I think it's a kangaroo.
Kangaroo. A lot then.
นี่ขี้อ่ะเป็นก้อนเป็นก้อนนะ คล้ายๆคล้ายๆมูลของหนูหรือว่ามูลของ
Oh my gosh.
แคนการูหรือเปล่า เป็นก้อนเยอะมากเลยหรือว่าแพะ
Mama.
ธรรมชาติสุดๆ เมื่อกี้เจอกระต่ายอยู่ตรงนู้น ตัวเล็กๆอ่ะผมว่าจะเป็นขี้กระต่ายนะที่แบบ เดินมาแล้วเจอเยอะๆมากๆอ่ะ น้องน่าจะร้อนน้องน่าจะ อยู่บ้านนะตอนนี้ มองกลับไปก็ เดินมาไกลเหมือนกันนะ ตอนนี้เราเดินมา1 ชั่วโมง จุดที่ชื่อว่า Salt Creek Track 1 ชั่วโมงในตรงนี้ประมาณเดินมาแล้วประมาณ 2-3 กิโลผมว่า3 กิโลเมตร เดี๋ยวเราก็ต้องเดินต่อไป ข้างหน้าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดมั้งผมว่าเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูข้างบนกัน เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปหาจุดพักกัน ผมว่ามันน่าจะเป็นน้ำไหลผ่านมาอย่างที่บอกตรงข้างหลังอะ เป็นน้ำตกมาก่อน แต่น้ำน่าจะแห้งเหือดกันไปแล้ว ไม่มีน้ำสักหยดเลย
Oh, incline 15.
<laughs> ไม่ต้องไปฟิตเนสแล้วไอเรือ Incline 15 โอเค เดินมาจุดข้างบนแล้วหลังจากที่เดินมาเกือบ1ชั่วโมง ตอนนี้เราได้จุ
Oh, pause.
ดที่เรานั่งพัก ได้ชมวิวไปด้วย เดี๋ยวเติมพลังกินขนม snack ไหม มี snack
You think snack here?
เออ
Need a woman or no?
Maybe here and then we can walk there too, see?
Yeah.
เดี๋ยวนั่งกินขนมตรงนี้ พักก่อน พักผ่อน เดี๋ยวค่อยเดินต่อ ข้างหน้าก็มีน้ำตก มีลำธารเล็กๆ
So I have a recommendation for you guys. You can buy it in even I don't think we can buy in Australia, but this one is rice cracker and the taste is like chili and a soy sauce and very like a hard rice cracker. นัวมากค่ะ
กินกับเบียร์
แซ่บนัว
กินกับเบียร์อร่อยมาก
ไม่ได้พอแล้วค่ะ
What ไม่ได้พอแล้ว ไปเดี๋ยวเติมพลังแล้วก็เดินต่อครับ หลังจากที่หยุดเติมพลังกันก็ เนี่ยเราเดินมาถึงจุดที่เป็นน้ำตกละ สวยจังเลย เอาไม่มีจุดยืนถ่ายรูปด้วย โอเคมากๆเลย แต่ทางที่เดินลงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นนิดนึงนะครับ มันมีจุดที่เราต้องเดินลงไปอีกนิดนึงนะครับ คือเราต้องปีนหินลงไป ต้องไต่หินลงไป เป็นจุดที่น่าจะเป็น best spot ได้นะครับ ต้องระวังรีบแดงจังระวังนะ เดี๋ยวเราพยายามเดินลงไปข้างล่างกันครับ เหมือนมีคนเดินมาก่อนแล้ว แล้วก็ทำทางไว้ให้ <laughs> เดินมาก็เลยไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่ก็ต้องระวังให้มากๆ ต้นหนามเยอะมากๆ เนี่ย ต้นหนามคล้ายๆหนามไอ้บ้านเราเรียกหนามอะไรก็ไม่รู้อะเฮ้ย you come here. Let me get in there and I'll get you later.
痛い。
What? โอ้ย
痛いのはね。
หนามอันนี้อีใต้เหรอ
そう。
โอเคเอ้าขนาดฉันยังลงมาได้เลยทำไมเธอลงมาไม่ได้ลิเลีย ฮะ ลงมา ได้อยู่ อึ๊บ หนามมันนี่เยอะจังวะ เยอะมากๆเลย โห นี่มันคือความ adventure อยู่นะ เอาดีๆ ไต่ลงมาเนี่ย ลงมา ระวัง ระวังลื่น jump here yeah โอเค ในที่สุดเราก็เดินลงมาถึง จุดที่ใครสร้างไว้ไม่รู้นะ ได้ยินเสียงน้ำกันไหมฮะลำธาร คุ้มค่าจังเลย ในที่สุดนะฮะ เราเดินมา1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนี่คือวิวที่เรา ได้ครับ เหนื่อยแต่คุ้มจริงๆ สรุปหลับ <laughs> ก็ต้องเดินปีนป่ายลงมานิดนึง แต่ก็คุ้มครับ น้ำใสมาก แต่ก็ไม่เสี่ยงที่จะเล่นน้ำนะ เพราะว่าน้ำแต่ละที่เนี่ย เราไม่รู้ว่ามันมีสารเคมีหรือว่ามันมีอะไรที่เป็นพิษอยู่บ้างนะครับ ไม่ควรที่จะเล่นน้ำ สุ่มสี่สุ่มห้าจริงๆได้เวลาเดินกลับกันแล้วฮะ และนี่คือ Moorabool ครับ และแม่น้ำมูลบูเนี่ยมีความยาวประมาณ 190 กิโลเมตรครับ แต่ก็ยังเป็นส่วนสำคัญของระบบแม่น้ำบาวอนที่ไหลลงสู่ทะเลเบสสเตรท โดยแม่น้ำเนี่ยเริ่มต้นจากทางตอนเหนือของเมืองบาลารัตนั่นเองฮะ และไหลไปทางทิศใต้ โดยผ่านพื้นที่ชนบท เขตอุตสาหกรรมของจีลอง ก่อนที่จะไหลออกสู่ทะเลนั่นเองครับ และชื่อของแม่น้ำมูลบูตามจริงแล้วรากศัพท์มาจากภาษาของชนพื้นเมืองนั่นเองครับ ที่มีคำว่าวอทลง โดยคำนี้มีความหมายประมาณว่าแหล่งน้ำที่ไหลเร็ว โดยในประวัติศาสตร์นะครับแม่น้ำมูลบูเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆในการตั้งถิ่นฐานและการเกษตรกรรมของชาวยุโรปบริเวณพื้นที่นี้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงการค้นพบแร่ทองคำที่บาลารัตซึ่งทำให้การพัฒนาพื้นที่บริเวณนี้เติบโตไปอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ และแม่น้ำนี้ยังเป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในการเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมต่างๆในปัจจุบันด้วยครับ เดินลงมาว่ายากแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องเดินกลับขึ้นไปแล้วครับ We need to walk back there the way that we just came.
No, I don't feel.
ตอนนี้เรากำลังเดิน กลับ รถนะครับ เดินกลับจุดแรกที่เราเดินมา ระหว่างเดินกลับไป เดินทางไปเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 20 นาทีนะครับ เดินกลับไปอีกก็น่าจะประมาณ 1 ชั่วโมง เพราะว่าเราไม่ได้แวะไหนเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ และนี่คือ 3 ชั่วโมงนะครับ กับการเดินป่าที่มูลโบแถวๆบาลารัตประเทศออสเตรเลียครับ นี่เป็นการเดินป่าครั้งแรกของผมแหละ เอาจริงๆ ที่ไม่นับ ลูกเสือ <laughs> กับเข้าค่าย และเรียก็ยังไม่จบกับการถ่ายรูป เดินถ่ายเก่ง โอเคครับ ไว้เจอกันทริปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยว มีที่อื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยฮะในประเทศออสเตรเลียที่ผมกำลังจะไป รู้สึกว่า ปีนี้นี่เราต้องไปจริงๆละ เพราะว่าผัดมาหลายปีแล้ว โอเคฮะ เจอกันคลิปหน้าครับลิเลจัง บ๊ายบายไหม โอเค บ๊ายบายครับ